ท่านประธานที่เคารพคะ จริงๆเพื่อนสมาชิกได้พูดว่าทำไมการศึกษานี้ถึงได้มีธงมาก่อนล่วงหน้าแต่ดิฉันก็คิดว่าไม่ใช่เรื่องผิด ที่ทางคณะกรรมาธิการส่วนใหญ่นะคะโดยเฉพาะที่มาจากฝั่งรัฐบาลเนี่ยมีธงมาจากบ้านแล้วว่าเราเนี่ยควรจะทำโครงการนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นด้วยเพราะว่ามติครม.เองก็ดีหรือว่าเป็นนโยบายที่กลายเป็นนโยบายหลักของรัฐบาลไปแล้วถึงแม้ว่าจะไม่ได้มีการแถลงนโยบายต่อรัฐสภานะคะไม่ได้มีการแถลงนโยบายนี้ต่อรัฐสภาก็ตาม แต่สิ่งที่เราจำเป็นที่จะต้อง กังวลใจนะคะถึงแม้ว่าเราจะมีธงแล้วก็ตามก็จะดูว่าไอ้ ผลการศึกษาที่นำมาสู่ธงนั้นน่ะ มันถูกศึกษามาอย่างรอบคอบถี่ถ้วนแล้วก็ถูกต้องมีสมมติฐานที่สมเหตุสมผลหรือไม่ค่ะ ดิฉันก็ปฏิบัติหน้าที่กรรมาธิการตามปกติที่จำเป็นที่จะต้องมีการสอบถามกับทางหน่วยงานที่มีหน้าที่รับผิดชอบในการทำรายงานนะคะของสนข.เนี่ยนะคะที่เป็นจุดกำเนิดเป็นสารตั้งต้นของรายงานฉบับนี้อย่างถี่ถ้วนก่อนเพื่อที่จะได้รับข้อมูลที่ถูกต้องว่าธงนำที่ทางฝั่งรัฐบาลนั้นได้มอบให้มานั้นเราจะสามารถเดินตามธงนี้ได้อย่างมั่นใจได้อย่างไรนะคะ แต่ดิฉันกลับไม่ได้คำตอบที่ดิฉันต้องการนะคะแล้วก็หลายหลายครั้งหลายหลายวาระที่ได้มีการสอบถามเนี่ยก็ถูกปิดถูกตัด การสอบถามแล้วก็นำไปสู่การที่สุดท้ายข้อมูลคำตอบยังไม่ได้แต่ว่าสุดท้ายกรรมาธิการก็จบเสียก่อนค่ะ ที่ร้ายแรงกว่านั้นนะคะรายงานฉบับนี้เนี่ยกับ ใช้ตัวรายงานสนข.โดยที่ไม่ได้มีการศึกษาอย่างละเอียดถี่ถ้วนนะคะ แล้วก็ เรียกได้ว่าก๊อปผิดก๊อปถูกนะคะยกตัวอย่างเช่นในหน้าที่ 23 นะคะที่เป็นหัวข้อที่ 2.6 การศึกษาเปรียบเทียบโครงการคลองไทยกับโครงการ Land Bridge นะคะซึ่ง เปิดฉากมาอย่างเร้าใจนะคะว่าโอ้เราคงจะได้ เรียนรู้อะไรจากการเปรียบเทียบทั้งสองโครงการนี้ แต่สิ่งที่ได้ก๊อปปี้มานะคะจากรายงานของสนข.ของรายงานฉบับนี้ก็คือ การทำ literature review หรือว่าการทบทวนวรรณกรรมนะคะก็คือไปทบทวนวรรณกรรมของรายงานของสภาพัฒน์ที่ได้ศึกษาทั้ง 4 แนวทางไว้แล้วทั้งกรณีฐานกรณี Land Bridge กรณีที่เป็นคลองไทยแล้วก็กรณี GMS และในรายงานฉบับนั้นเนี่ยพูดชัดเจนว่าทางเลือกที่ 2 ก็คือ Land Bridge กับโครงการคลองไทยเนี่ยไม่คุ้มค่า แต่รายงานฉบับนี้ก็ตัดมาเพียงแค่เท่านี้แหละค่ะแล้วก็ปิดจบไม่ได้มีการอภิปรายใดๆว่าศึกษาเปรียบเทียบแล้วเกิดอะไรขึ้น อย่างที่มีกรรมาธิการหลายท่านพูดถึงค่ะว่า รายงานฉบับนี้เนี่ยมันยังไม่ชัดเจนแต่ที่มันร้ายแรงก็คือว่ามันเป็นการตัดแปะความเห็นของหลายๆหน่วยงานที่ได้เข้ามาให้คำชี้แจงกับทางกรรมาธิการ โดยที่กรรมาธิการเองเนี่ยไม่ได้พยายามที่จะแสวงหาคำตอบ ยกตัวอย่างเช่นหน้า 52 ถึง 6 57 นะคะที่เป็นความคิดเห็นของภาคเอกชนที่เกี่ยวข้องณวันนั้นที่ภาคเอกชนเข้ามาถาม ทางกรรมาธิการก็ไม่ได้มีคำตอบให้สนข.ก็ไม่ได้มีคำตอบให้กับภาคเอกชนเช่นเดียวกัน ดังนั้นเนี่ยมันก็เลยเป็นที่มาที่ สุดท้ายที่ฉันต้องมาตามสอบถามนะคะในหลายๆประเด็นนะคะจนถึงทุกวันนี้ที่ฉันก็ยังตามสอบถามอยู่ในเมื่อพวกท่านไม่ให้ดิฉันสอบถามในกรรมาธิการแลนด์บริดจ์ดิฉันก็จะไปสอบถามในที่อื่นๆในที่สาธารณะในตามสื่อต่างๆรวมไปถึงกรรมาธิการงบประมาณค่ะ และดิฉันได้คำตอบเพิ่มเติมนะคะจากที่พวกท่านกรรมาธิการหลายๆท่านบอกว่าดิฉันเนี่ยไม่ได้ตั้งใจฟังไม่ได้เข้าประชุมหรือว่ามาสายแต่คนอื่นเนี่ยเข้าใจกันหมดนะคะ